พรรคภูมิใจไทยเนี่ยเขาไม่อยากแก้รัฐธรรมนูญ
วิพี่เทพพูดตรงไปไม่เอาไม่เอาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนใช่เหรอ
รายการนี้ต้องพูดจริงตรงไปตรงมาเออผมไม่มีส่วนได้เสียคือเขาไม่อยากแก้เขาพูดตั้งแต่ต้นแล้วว่าตั้งแต่จุดยืนเขาชัดเจนอาทิตย์เขายอมเซ็นโอเอเพราะเขาอยากเป็นนายก
เอา เอาเหรอ ว้ายพี่เทพน่าเกลียด
อ่ะพออยากเป็นนายกเสนอเงื่อนไขอะไรก็รับก่อนเคยเป็นนายกก่อนสี่เดือนก็เอาไงเพราะอะไรพระยุบสภาอำนาจยังอยู่ในมือไงใช่ไหมล่ะเพราะสี่เดือนนี้เขาทำสามสี่เรื่องที่ผมว่าเนี่ยสี่เรื่องก็อันดับแรกคือดูดสสเข้าพรรคเขาดูดได้เต็มแล้วไงสองโยกย้ายข้าราชการกระทรวงมหาดไทยไง เห็นไหมล่ะกระทรวงมหาดไทยก็ย้ายหมดแล้วอ่ะสองร้อยกว่าตำแหน่งย้ายทุกอาทิตย์ตั้งแต่ผู้ว่ายัน
ย้ายครบ ย้ายทุกอาทิตย์เลย
นายอำเภอปลัดย้ายหมดเห็นไหมล่ะอ่าไอโครงการประชานิยมเขาอ่ะเพิ่งเนี่ยเฟสสองยังไม่ทันไงเฟสหนึ่งผ่านไปแล้วเห็นไหมล่ะคือเขาเอาหมดแล้วเนี่ยไอไอสัญญาณเอาจริงว่าสัญญาณพรรคภูมิใจไทยนะในสภานะคือไม่ต้องดูคุณอนุทิน คุณอนุทินเนี่ยก็คือเป็นตัวแทน คุณต้องดูสัญญาณจากเนวินชิดชอบ เออเอา อันดับแรก
ค่ะ
พรรคภูมิใจไทยไม่เอา บ่อนคาสิโนกฎหมายคาสิโน อนุทินเอาเอาเอาแบบเอาจะตามตามรัฐบาล พอเข้าสภาปั๊บชัยชนกชิดชอบขึ้นเลยผมชัยชนกชิดชอบ
ลูกพ่อเนม
ลูก นายเนวินชิดชอบแม่กรุณาชิดชอบเลขากรรมไม่เอาเด็ดขาดเห็นไหม แล้วเขาจะอ้างพ่อก็ทำไมคือเขาจะอ้างพ่อให้เห็นว่าอันนี้นี่สัญญาจากพ่อพ่อไม่เอา
ค่ะ
แก้ไขรัฐธรรมนูญเมื่อวานโหวตชัยชนกชิดชอบนำทีมคว่ำ ไม่ได้เกี่ยวอนุทินอนุทินอยู่ไหนก็ไม่รู้เห็นไหมล่ะสัญญาณมันชัด
แต่เหรอ
ผมบอกให้อาจารย์นะ
ค่ะค่ะ
ตั้งแต่นี้ไปเนี่ยนะ ระบอบทักษิณอ่อนแรง
<laughs> แล้วบอกใครมา
กำลังจะไป ขบวนการเนวินกำลังเข้ามา
<laughs>
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ